หมอมาฉีดวัคซีนให้ตื่นพี่น้องเอ้ยแลนหน้าแลนหลังนี่เงินเขายังบ่ทันได้ฉีดเลยนี่
แต่ปีทั้งคน
หมอชัยมาฉีดให้
ยอบยอบยอบ
ยังตัวเดียวนั่นล่ะเงินเขาฉีดบ่ได้ ตื่นแตกคอกเมิด น้องเงินล้านฉีดแล้วนี่น้องเงินล้านพุ่นน้องเงินเขากำลังจับได้พุ่น โอ้ยสิไหวบ่ล่ะสิไหวบ่ล่ะ มันถือเข้ามันแข็ง โอ้ยตื่นแห้งพี่น้องเอ้ย ระวังมันดีนหัดขาเจ้าได้นั่น หัดปล่อย โอ้ยขาเสือกของขา
พอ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 
ปล่อยปล่อยปล่อยมันสิล่มเจ้าของน่ะนะ ปล่อยปล่อย มันสิล่มโอ้ย
นี่แห้งเข็ดตัวนี้ อ๋อ
ยานมันถือเจ้าของ
ลูบหัวมันก่อน ลูบหัว จับงัวนี่คันงัวตื่นให้ลูบลูบหัวคันจับได้ลูบหัวไปก่อน คันลูบหัวแล้ว
เข้ามาที่เราซ้ำจับได้
คันลูบหัวแล้วเฮาเฮ็ดหยังมันเฮ็ดได้หมด คันมันให้ลูบหัวแล้วคือจับได้
อย่ามันของขาเจ้าของน่ะนะ
ไปสองทางคือว่า คันลูบลูบหัวได้แล้วก็คือได้หมดเลยงัวดื้อปานใดคันเจ้าของลูบหัวหัวได้ จำไว้เด้อซุ่ม
ย่านเจ็บเอว ย่านมันผ้าล่มมันสิเจ็บเอวมันสิยาก
คัน
กันได้ดากทางขี้ดินแล้วโอ้ย
เวลาจับงัวนี่คันมันดื้อนี่ให้ลูบหัวไว้ก่อน คันตัวใดให้ลูบหัวได้คือจับได้ ครับ
ฉีดวัคซีนให้ก็ย่าน ได้ว่าเป็นไรน้ำก้นได้วะ มันเห็นเข็มเจ้าแล้วมันย่าน เสื่องไว้แน่ ต่อต่อด่ากันไปแน่ เบิ่งมันแลนเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยหอด เตะขี้ดินใส่หมออีกต่างหาก <laughs> เอ้ยทำไมมันหายแห้ง
ได้แล้วได้แล้ว
ปล่อยปล่อยก่อน พ่อใหญ่กับคุ้มงัวไปตะยานเว้ย
ลูกลูกหัว
แม่ในคอกน่ะฉีดแล้วบ่
ยังยัง ลูกลูกหัวเขาก็ให้ ลูกเก่งนั่นแหละ นั่นแหละตอนปล่อยลูกอีกเออนั่นแหละ วันนั้นเขาก็
แล้ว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 ย่านยังแห้งแท้
แล้วแล้ว
เอ้ย แม่นั่นกับเพิดคือกันได้นั่น ฉีดวัคซีนให้ป้องกันมือเท้าปากเปื่อย วัคซีนโควิดงัวยังบ่ทันมีดอกพี่น้องเอ้ย
กำลังรออยู่
กำลังรอวัคซีนอยู่
ต้องการต้องการยังเร่งด่วนเลย อันนี้หมูหมูแม่พันธุ์หมด
มันผสมบ่ติด หลายรอบแล้วมันแทง
มันอ้วน จำออกไป
บ่ได้ให้กินหัวอาหารได้นั่นว่ามันอ้วน มดลูกบ่ดีว่ะพี่ชัย
นี่มันง่ายจังที่เลย เราเลี้ยงได้แล้วผสมง่ายเลย